สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูโรเบต ถือว่าเราเล้าเอาการทีเดียวครับ อ่ะ คันนี้ VICTOR ห้าร้อยครับ หัวลากพร้อมกับโรเบตสามคาน มาส่งซานี่ครับซานี่ เอส วาย อ่าหนึ่งสามห้า ซี หรือว่าร้อยสามห้านะครับ อ่ะทะเบียนหนองคาย แสดงว่าส่ง ส่งทะลุต่างประเทศแล้วครับคันนี้ นี่ครับ โอ้สามคานสวยครับสวย อ่าโรสามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าครับ ถือว่าจัดทีเดียว โอ้ถ้าได้อย่างนี้หากินนี่สบายเลยครับ ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ อ่า ที่น่าทำครับพี่น้องที่น่าทำ เพราะว่า อ่า รับจ้างทั่วไปครับรับจ้างทั่วไป ตัวนี้น่าจะทำคอนแทคกับซานี่ครับเพราะว่าเวลาไปส่งก็จะเห็น อ่าสามคานนี้ไปตลอดครับเจ้า VICTOR ห้าร้อย ผมเคยสอบถามคนที่มี อ่าหัวลากโรเบตนะครับอย่างนี้ก็ ทำเงินได้เดือนเป็นแสนเหมือนกันนะครับ ก็ตลาดยังตลาดยังยังได้อยู่ครับยังพอได้อยู่อ่า ยังหากินได้ โดยถูกต้องตามกฎหมายพี่น้อง ขับเคลื่อน อ่าสองเพลานะครับสองเพลาหลัง เจ้า VICTOR ห้าร้อยนะครับ วันนี้มาที่สุรินทร์นะครับอำเภอเมือง แถวนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรเนาะ นี่ครับ เขียนว่านาวาบ่ โอ้สร้างได้สวยครับมาตรฐานมาก นี่ตัวนี้โค้งปุ๊บ มีซอยด้วยครับ แล้วก็ เหล็กหนาจริงๆครับหนาปึ๊กเลย แท่นเตี้ยด้วยพี่น้องแท่นเตี้ยนะ นี่ครับใช้ยาง นี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ อา อะไร นี่ครับ แท่นเตี้ย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ เขียนว่า <laughs> ไม่เป็นไรครับตัวนี้ เอ๊ะมันขอบอะไร F F ยี่สิบหกเขียนว่า F ยี่สิบหกอ่ะ สิบน็อตนะครับ สิบน็อต แล้วก็มีบันได ตัวเลื่อนไฮดรอลิก นี่ครับบันไดพับอย่างดีเลย โอ้สร้างในมาตรฐานครับ หล่อจัดครับรถกึ่งพ่วง รถกึ่งพ่วงนี่ครับโครงสร้าง แบก โอ้สามสองศูนย์แบก ยี่สิบสามตันได้ครับนะ สบายมากนี่ครับ เขาจะใช้เหล็กตัวนี้เชื่อมแล้วก็ ตรงนี้เป็นไม้ครับนะ ไปแล้วบ่
ยังครับยังยัง
อ๋อกินข้าวยัง
เบิ้ง เบิ้งเส้นเอกสารนี่ครับผม
ดีอ๋อ อันนี้แล่นให้ซานี่ตลอดบ่
ครับแลนอยู่ของท่านี่ครับ
อ๋อ
แลนทั่วไปกับแลน
อ๋อรับจ้างทั่วไป อัน มีจักคันล่ะ
มีอยู่คันเดียวครับ
คันเดียว จักปีแล้วจักปีแล้วต้นนี้
ตอนที่ ผมต้องออกได้ ประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนนี่นะ
ครับ
โอ้ จักล้านหูบ่เนี่ย
หัวมันเท่าไหร่บุครับแต่ว่าหางมันหกแสนหกแสนกว่า
หางนี่สร้างอยู่ไส
ที่นครปฐมครับ
คอนถมอ๋อโอเค
นาวานครปฐม
หกแสนบ่ประมาณหกแสน
แสนกว่าครับ
อ๋อโอเคครับสวยอ่ะเอาเอาเอาจัดการเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ VICTOR ห้าร้อยโอเคพี่น้องเอาเบาๆเพราะว่าพายุเข้าครับ ตอนแรกว่าปีนี้จะไม่ได้เกี่ยวข้าวนะ พายุมาสิบแปดสิบเก้าก็ได้เลย <laughs> อ่ะ นี่เป็นธุรกิจตัวใหม่ที่ใครสนใจนะครับสนใจยัง ยัง ยังกว้างอยู่ครับนะธุรกิจอ่าโรเบตหรือว่าหัวลากรับจ้างทั่วไปอ่ะ ก็พามาดูครับ VICTOR ห้าร้อย สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ